คำสารภาพที่เราไม่เคยบอกครอบครัว
เมื่อก่อนกูเป็นเด็กโกหกจนพ่อแม่ต้องเหมือนแบบอย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะอย่างนี้เลยนะตอนกูเด็กๆอ่ะ
ปวดหัวไม่อยากไปโรงเรียน
โหเฮียเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ได้ยินเสียงคนออกไปเรียนแล้วเราได้นอนอะ
เรียนพิเศษอยู่แค่นี้นะแล้วมันถึงขั้นกำลังจะถูกไล่ออก
ทำไมอะ
มันห้ามใจตัวเองไม่ได้
มันก็คงอยู่ดี
แล้วตอนนั้นมันอินไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ ก่อนอื่นจะดูอย่าลืมกด
subscribe ให้พวกเราหน่อยนะคะ
และก็คอมเมนต์กันนะคะตอนนี้พวกเราแบ่งหน้าที่กันขยันตอบคอมเมนต์ทุกคนค่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องคำสารภาพที่เราไม่เคยบอกครอบครัว
คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ดีๆเนะส่งรูปรูปหนึ่งมา
อาเมน
ใช่จริงๆมาจากหนังเหมือนโปรโมทหนังเลยเนาะ
ในหนัง ของ
เออนั่นน่ะดิ
แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับหนังเขานะคะแต่ว่ามันเป็นคำที่เรารู้สึกว่ามันทัชพวกเราเหมือนกันเนาะเพราะเราเชื่อว่าแต่ละคนมันเคยมีเรื่องที่โกหกครอบครัวแน่
Inspiration ใช่
อืม
ๆตอนเด็กๆก่อนมึงจะโกหกครอบครัวเรื่องอะไร
กูขอพูดพร้อมกันได้ปะเผื่อว่าเรื่องเดียวกัน 1 2 3ไม่
เออ โอเค
ไม่สบาย
ดีไม่เด็ดผู้ชาย อ๋อนี่เด็กขนาดไหนอะ
ป.2
เมื่อกี้มึงดูแย่มากเลย
เออ
ใช่ อะของมึงยังไงป.2 โกหกไปแล้วเหรอ
ไม่สบายเมื่อก่อนกูเป็นเด็กโกหกจนพ่อแม่ต้องเหมือนแบบอย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะอย่างนี้เลยนะตอนกูเด็กๆอ่ะ
แล้วมึงโกหกอะไรวะ
มันเป็นเด็กร้ายเหมือนกันเนาะ
โอ้นั่น
ใช่
เด็กๆ
ดิ
จริงๆแล้วกูเป็นเด็กผีเด็กเปรตมึงบอกว่าไม่สบายบ่อยมาก
เพื่อ
อยากกลับบ้านไงคือไม่อยากไปโรงเรียนก็เลยต้องทำเป็นแบบรู้สึกไม่สบายแล้วกูก็จะโทรให้แม่มารับก่อนเวลาอย่างสมมติว่าปกติมึงต้องเลิกเรียนบ่าย
คือไม่อยากไปโรงเรียน
3ประมาณเที่ยงเที่ยงแม่กูก็จะมารับแล้วกูจำได้ว่ากูทำเพราะกูมีเหตุจูงใจที่ยิ่งใหญ่มาก
คืออะไรวะ
คืออันหนึ่งเลยอ่ะคืออยากกลับบ้านกับอันที่สองทุกครั้งเวลาแม่กูมาโอบกูอ่ะมารับแล้วแบบกูก็จะ
กลับไปดูการ์ตูนเน็ตเวิร์กเลย
โอ้
ร้องไห้แบบอยากกลับบ้านหรือ
เจ็บมันไม่สบาย
อุ้ย
โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เล่นละครแบบร้องไห้ด้วยเหรอ
นั่นแหละเด็กกับมึง
ไม่ใช่เล่นละครเพราะอยากกลับบ้านจริงๆคือรู้สึกแบบไม่สนุกกับห้องเรียนไม่สนุกกับเพื่อนคืออยากกลับบ้าน introvert แต่เด็กไงแต่ที่สำคัญกว่านั้นมึงแม่กูก็ส่งเสริมการโดดเรียนของกูด้วยการทำไมรู้ปะทุกครั้งที่จะมาโอบลูกรักลูกมากลูกยังเล็กนางจะเอาไอศครีมเป็นพายอะเป็นไอติม Häagen-Dazs รส cookie and cream มาให้กูแดก
มาให้ อ๋อเอามาให้ด้วย
ทุกวันที่ร้องไห้ที่ต้องรับกลับ
เอาเป็นว่าเวลาที่จะมาโอบลูกอะแม่จะเหมือนแบบเออไม่เป็นไรนะแล้วก็จะเอาไอติมอันเนี้ย
มาให้
มันเมมอยู่ในหัวกูเลยว่าแบบ <gasps> ถ้าเกิดว่ากูทำแบบนี้ <laughs> กูจะได้
ถ้าโกหกร้องไห้ครูโทรตามแม่ได้ไอติม
ของกูเป็นคล้ายๆมึงแต่กูจะไม่ได้ให้แม่มารับกูจะเล่นละครตั้งแต่ก่อนไปโรงเรียนเลยว่าปวดหัวไม่อยากไปโรงเรียนแต่สุดท้ายแล้วกูไม่เคยได้โดดเรียนเลยแม้วันที่ปวดหัวจริงๆก็ไม่ได้โดดเรียน
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแม่รู้สึกว่าไม่จริงหรอกแสดงยังไงก็ต้องไปมึงทำให้กูอ่ะเป็นคนที่โตมากูรู้สึกว่าแค่เนี้ยไม่เจ็บหรอกไม่ตายหรอกเพราะว่าแม่กูไม่เคย spoil กูเลยเว้ยนอกจาก
ตอนนี้ปวดหัวอยู่หรือเปล่าจะได้อยู่
วันเดียวที่แม่จะมารับคือวันที่โรงเรียนน้ำท่วมแล้วเขาโทรมาบอกว่าคุณแม่ต้องมารับแล้วค่ะน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมค่ะ
แล้วแม่บอกว่าอะไรนะแม่นีอาจารย์โกหก
มันไม่ได้ท่วมขนาดนั้นหรอกค่ะอาจารย์
มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเราให้ลูกไปว่ายกลับบ้าน
เพราะว่ากูอะพยายามปวดหัวแม่ก็คือไม่ปวดหัวก็ต้องไปโรงเรียน
มึงไม่มีเหรอ
กูไม่เคยแบบโกหกพ่อแม่ว่ากูไม่สบายประหลาดแต่กูก็แค่จะโกหกคุณครูที่โรงเรียนมากกว่าว่าปวดหัวเพราะอยากไปนอนห้องพยาบาลแล้วก็จะเป็น
จริงเหรอ เออ
feel แบบกลิ่นห้องพยาบาลมึงรู้ใช่ปะ
โอ้โหโคตรเกลียดเลยเกลียดมาก
กูชอบมากจริงแล้วก็จะเป็นแบบโหเฮียเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ได้ยินเสียงคนออกไปเรียนแล้วเราได้นอนอ่ะอันนั้นอะรู้สึก
กูไม่ชอบเลยกูรู้สึกแบบ
อันนี้คือโกหกครูที่ห้องพยาบาล
ดี อันนั้นโกหกครูแต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านอะเคยเล่นละครตอนนั้นอยากได้ตุ๊กตา
แล้วก็หกครู
The Bug Life มากที่มันเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นตัวมดเลยหน้าเหมือนมดงงมากว่าทำไมอยากได้มากแต่ว่าพ่อแม่ไม่ได้ซื้อให้ก็เลยแกล้งทำเป็นหลับแล้วก็แกล้งทำเป็นแบบ
เออ
Bug Life แบบแสดงละคร <laughs> พอนึกว่าจะให้เขาคิดว่าลูกเราอยากได้จนละเมอ
ฝันฝัน
แล้วให้เขารู้สึกว่าโถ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 
ต้องซื้อแล้วต้องซื้อให้
พี่ต่อยดูสิเขาถึงกับละเมอเป็น
เขาละเมอ
Bug Life มึง
ไ
get ปะ แต่กูได้มาในที่สุดกูจำไม่ได้แล้วเพราะอะไรใช่
เอาจริงเหรอไม่ใช่พลเมืองเนาะ
เพราะอะไรมัน manifest ของมันไง
ไม่แน่ใจ กูไม่
อ๋อโอ
แบบ
แน่ใจเอา Bug Life
เค
อ่ะอันนี้เป็น
อะถ้าเกิดเรื่องเด็กเลย
ตอนเด็กๆเลยโตมานิดนึงสิ่งที่มึงโกหกพ่อแม่
ที่กูจำได้แม่นๆก็คือแอบไปเดทกับผู้ชายไงที่กูบอก
อะไรแล้วโกหกว่าอะไร
ก็คือพ่อกูเนี่ยเป็นทนายอยู่แล้ว
เออ
ขี้ซักอยู่แล้ว
อ่ะ
ปกติไปไหนมาไหนอะเขาจะให้นักมวยไปด้วยมีครั้งหนึ่งกูอะแอบไปสยามเพื่อไปเดทกับแก๊งเด็กอัสสัม
อือฮึ อ่ะฮะ
ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวไปเล่นโบลิ่งเขากลับมากูโดนซักว่าแบบให้คนไปดูแล้วไม่มีหนู กูอยู่ส่วนไหนเพราะพ่อให้คนไปดูหมดแล้วสารภาพมาสารภาพมานั่งแบบนั่งคุยกันอะ
แล้วพ่อก็คือนั่งจับผิดเลย
โอ้ยใช่
ความทนายอะเนาะ
ความทนายอะ
ก็จี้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 ตอนนั้นคือใจรู้สึกไง
จำได้ จะตายกลัวมากแต่ว่าโกหกแล้วต้องโกหกเลยให้สุด
ใจตกลงไปในตรงตุ่ม
ไม่มีพิรุธเลยเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้ที่มึง
<laughs> ตอนนี้พ่อต่อยดูอยู่นะพ่อต่อยกำลังกอกลับไปหลายรอบแล้วก็บอกว่ารอบนั้นนะพ่อรู้นะ
อันนี้ถูกกอกลับไปหลายรอบนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
เออ
พ่อรู้นะ
ของพวกมึงอะ
ของกูสมัยโตขึ้นมาหน่อยกูจะไม่มีแฟนแต่ว่ากูจะโดดเรียน
เหมือนกัน
กูจะไปโดดเรียน
มึงโดดยังไงมึงอยู่เซนโยจริงปะเนี่ย
แบบที่ กูจะ
อยู่
มึงแล้วกูโดนแม่จับได้ตลอดอย่างเช่นกูขับรถเองแล้วแม่ก็จะโทรมาตอนกูขับรถแล้วก็ฮัลโหลแม่แม่ก็ทำไรอะเรียนพิเศษอยู่แค่นี้นะแล้วแม่ก็จะบอกว่ามองขวามองขวาคือรถแม่กูขับอยู่ข้างกู <laughs> บ่อยมากยันเป็นแบบนั้นตลอดเลยเว้ย
มึงเอาจริงๆปะ ถ้ากูเป็นลูกแม่นีอ่ะกูไม่กล้าโกหกเฮียอะไรเลยนะกูขนลุกไปหมดแล้วนะ
ไม่มึง แล้วเขาด่าปะ
เขาก็ไม่ด่ามึงเขาก็แค่บอกว่าจริงๆก็จ่ายตังมาเรียนแล้วก็อยากให้เรียนนะแต่เขาก็ไม่ได้มีมาพูดนะแต่เขาก็แค่รู้ว่ากูโดดกูเคยมีครั้งนึงไปกับแฟนเว้ยแล้วกูก็กำลังถอยรถมาเว้ยแล้วก็มีคนนึงอ่ะจอดรถให้กูเว้ยแล้วกูก็อ๋อรถคันหลังที่เขามีมารยาทนะจอดรถให้กูด้วยกูกำลังถอยออก
เออ
สรุปรถคันหลังที่มีมารยาทคือรถแม่กูเองประมาณ5 นาทีแม่กูก็โทรมาทำอะไรอ่ะแม่เรียนพิเศษอยู่
เรียนพิเศษอีกแล้วเหรอ
แต่ขับรถไปไหนฉันจอดให้เธอเมื่อกี้
พูดถึงที่เรียนพิเศษขอแทรกเรื่องนี้เพราะว่า
วนๆกันน่ะ
เออ
เมื่อก่อนอะทุกๆเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเรียนพิเศษที่สยามแม่กลัวเขาส่งเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าเดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้นะ
อ่ะ กู get สไตล์เหมือนมันจะมีข้างหน้าเป็นเก้าอี้เรียงๆอ่ะไอ้พวกแบบ
เก้าอี้เรียงๆอะ
อาจารย์ปิงดาวองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เก้าอี้พลาสติกเสร็จแล้วกูก็จะชอบโทรหามาว่าแม่ เหนื่อยไหมอะไปหาที่นวดดิแม่ก็เนี่ยอยู่ที่นวดเนี่ยพอแม่กูชอบแอบไปนวดแบบนวดทั้งวันเลยแบบ 3-4 ชั่วโมงพอกูได้ยินดังนั้นนะกูจะออกมาเลย
ก็คือรู้ว่าแม่ไม่ได้นั่งเฝ้าแล้วก็จะหนีออกมา
ใช่แล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอดแล้วกูลองสารภาพให้แม่ฟังในรถอ่ะมึงกูขำมากแล้วดังด่ากูแบบว้ายรู้งี้ไม่บอกอ่ะกูก็ขี้เกียจกูจะไม่ฝืนนวดมึงออกมาเดินแล้วก็ไม่ต้องหลอกกูกูจะได้ไม่ต้องไปนี่แม่เสียใจจริงๆนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่า
ตอนนั้นเขาก็แบบไม่ได้อยากจะรอมึงบอกเลยมึงไม่อยากเรียนหรือแม่ไม่ให้ไปเที่ยวไง
แล้วอย่างของมึงอ่ะมึงโดดเรียนมึงโกหกอะไร
กูเป็นนักโดดเรียนเลยอ่ะมึง
ยังไงไหนเล่าดิ
กูปีนรั้วมึง
เขาเช็คชื่อ
ใช่มึงก็ต้องเข้าไปก่อนต้องเข้าไปตรงเวลาด้วยแล้วมึงต้องทำตัวเป็นเด็กประพฤติดีเขาจะไม่สงสัยมึง
สมมติครูคณิตเข้ามาเขาจะงงไหมว่าคีรติหายไปไหน
เขาไม่งงเพราะว่าเขาไม่ได้รู้นี่ว่าเมื่อเช้าคีรติเข้าหรือไม่เข้าคือตอนเด็กๆอ่ะกูจะโกหกแม่ว่ากูอยากกลับบ้านเพราะกูอยากกลับบ้านใช่ไหมพอเป็นวัยรุ่นอ่ะเริ่มย้อนแยงละเป็นอยากอยู่กับเพื่อนอยาก spend time อยู่กับเพื่อนแล้วครอบครัวกูอ่ะเขาจะเป็นคนที่มาส่งและมารับเป็นลูกคุณจะไม่มีการได้
ตรงเวลา
hang out กับเพื่อนเลยไม่ว่าจะเป็น
จะไม่ถามนิดนึงเหรอว่าลูกอยากไปกินข้าวกับเพื่อนไหมกิน
ไม่เคยคือรับกลับเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนกูจะมี moment ของการไปกินร้านไก่ย่างกันหรือไปร้านขนมครกหรืออะไรอย่างเงี้ยกูจะ
ไปกินไอติมเนี่ย
ไม่เคยได้ไป
ไม่มี เขาก็คงมองว่ามึงก็ได้อยู่กับเพื่อนทั้งวันแล้วไง
ทั้งวันแล้วมึงทำไมต้องไป
ก็จริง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 
ใช่แต่สำหรับกูอ่ะการอยู่กับเพื่อนในโรงเรียนกับการ
อีก
spend time ในตอนท้ายอ่ะมันไม่เหมือนกันนะมึงมันเป็นความ
กับเพื่อนในข้างนอกใช่ไหม
อืม
สุขอีกแบบแล้วเวลาที่เราเหมือนเฮียเพื่อนทุกคนไปกันแล้วมึงไม่ได้ไปคนเดียวอ่ะ
อืม
มึงจะรู้สึก left out นี่ไงเป็นที่มาของการ
อืม
left out ของกู
left out
กูไปไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบเหมือนไปคงไปแบบสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกันแล้วกูก็รู้สึกว่าทำไมกูต้องมาอยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งแบบอ่านหนังสือทบทวนทำการบ้านแล้วก็แบบอ่านล่วงหน้าด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยกู
เพื่อน
อ่านล่วงหน้าด้วย
เป็นนอนดิสัสนั่นแหละกูก็เลยเริ่มการโกหกเหมือนบอกว่ามามันมีการเรียนเหมือนแบบเรียนเสริมอะ
อ๋อเรียนพิเศษแบบ
เออเลย
ล่วงเวลา
เรียนถึง
พิเศษ
มีนะ
5 โมงเรียนจริงมีจริงถึง
เออ
มันมีจริงๆมันมีการทำรายงานกลุ่ม
5 โมง อ่ะ
รายงานกลุ่ม
ที่มันต้องประชุมกัน
ต่อ
ต่อเวลาที่มึงเรียนแบบเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแม่มึงโดดมึงต้องกลับมาที่โรงเรียนอีกป่ะอยากรู้
ต้อง
ก็คือไปแล้วก็กลับมา
ก็ไปคาบเดียวชั่วโมงหนึ่ง
ใช่กูมีเวลาแค่นั้น
กูเคยมีครั้งหนึ่งที่โกหกแล้วมันถึงขั้นกำลังจะถูกไล่ออก
ทำไมอ่ะ
คือตอนนั้นกูเรียนมหาลัยแล้วแล้วคือแม่กูอ่ะเป็นคนรู้ตารางหมดทุกวันว่าวันจันทร์เรียนอะไรกี่โมงกี่โมงกี่โมงแล้วกูอ่ะก็คือมีวิชาหนึ่งที่กูต้องเรียนวันอังคารตอน
อืม อืม
8 โมงเช้าซึ่งเป็นวันที่กูอ่ะไปกินเหล้าคืนก่อนหน้านั้นทุกครั้งไม่เคยไปเรียนเลยสักครั้งเดียว
เออ
จนอาจารย์เรียกไปพบว่าคุณรู้ไหมว่าจริงๆวิชาเราอ่ะเป็นวิชาที่ค่อนข้าง strict ถ้าขาดครบกี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะคุณจะติด F นะ
อือฮึ
แล้วตัวเนี้ยแก้ไม่ได้ คือคุณต้องไปแก้อีกทีปีหน้า แปลว่ากูอ่ะจะเรียนไม่จบพร้อมเพื่อน
เออ
ซึ่งกูก็เลยแบบอ่ะแล้วหนูต้องทำไงคะ
ช็อก
เขาบอกว่าหลังจากสัปดาห์นี้คุณต้องมาเรียนทุกครั้ง ห้ามขาดแม้แต่ครั้งเดียว เพราะรายชื่อกูมัน maximum ของการไม่มาแล้ว กูก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าแม่พรุ่งเนี้ยปลุกด้วย7 โมงแม่กูตอบมาว่าแต่พรุ่งนี้เธอไม่มีเรียนตอนเช้านะกูจะตอบไปว่าจริงๆมีเรียนตอนเช้าแต่โกหกมาตลอดและไม่เคยไปเลยจนตอนนี้กำลังจะติด F แล้วจ้ะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ปลุกด้วย แม่กูถึงรู้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ไม่รู้ตารางกูกูแค่โกหกเขาทุกครั้งเพราะไม่ไป
แล้วเขาเคยมีแบบเอฟเฟกต์ไหมจากการโกหกเนี่ย
ไม่เคยเลยแม่กูไม่เคยไม่เชื่อใจเลยแต่แม่กูกลายเป็นเหมือนนี่ไงเป็นไงล่ะรู้งี้มาติด F ไปเลย
เออ
แม่กูกลายเป็นขำ
คนละ feel เลยเนาะ
คนละ feel
คนละ feel
อย่างของกูเหมือนกันพ่อก็จะบอกว่าเอออย่าโกหกนะมีอะไรให้บอกเช่นแบบกูก็เป็นเหมือนปายพอตอนอยู่ ASB มีรถแล้วก็จะเป็นคนขนเพื่อนออกเพื่อนเป็นคนขับไปบางแสนพัทยาเพราะฉะนั้นพ่อบอกว่าช่วยบอกหน่อยเพราะว่าเผื่อเกิดอุบัติเหตุจะได้รู้ว่าไปรับศพที่ไหนมึงบางทีมัน
เออเออ
แม่กูพูดคำเดียวกันคล้ายๆ
ไม่รู้จริงๆพ่อจะรู้ทุกครั้งที่จะโดดเรียนที่ ASB นะเซนโยไม่กล้าเลยงงไร้หนทางทำมากสุดคือโดดเรียนอยู่ไหนหรือปะห้องน้ำแล้วก็เหม็นด้วยเหี้ยไม่รู้จะเข้าไปทำไม
โอ้ยอ่อน
ไปอัดอยู่กับอีบิวอย่างเงี้ยเหม็นแบบโอ๊ยแค่นั้นเองแล้วนอกนั้นรู้แต่ว่าจะแอบบอกพ่อแต่ไม่บอกแม่ออน
เพราะว่ากลัวแม่ออน
มากกว่า
อ๋อกลัวแม่ออนมากกว่าของกูก็แอบบอกแม่แต่ไม่บอกพ่อเพราะถ้าไปถึงพ่อปุ๊บมันจะเรื่องใหญ่
มันเหมือนเขาไม่ขำอ่ะ
แต่สุดท้ายแล้วบ้านกูอ่ะมันจะ end up ที่แม่อยู่แล้วเว้ยถ้าแม่ say no ปุ๊บคือกูไม่ได้ไปเลยไม่ต้องไปถามพ่อเด็ดขาดเพราะพ่อคือกูให้การตัดสินใจของแม่เต็ม 100% เป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนแรกกูไม่กล้าบอกแม่เลยจนวันนึงพอเล่าเรื่องให้แม่ฟังว่าแม่แบบมีผู้ชายมาจีบตอนแรกกูคิดว่าเขาจะโกรธแม่กูก็เริ่มรอรอรอใครอยากขอดูหน้าหน่อยสิอะไรเงี้ยแม่เริ่มสนุกกูเลยแบบ
อืม
แปลว่าแม่คุยได้
อ่า
หลังจากนั้นก็เริ่มคุ ยกับเขามากขึ้นเรื่องผู้ชายอะไรแบบนี้
กูไม่เคยมี moment แบบนี้เลย
จริงเหรอพอโตมาดีกว่าพอโตมาเรียนจบทำงานแล้วมึงเคยมีโกหกอะไรบ้างไหมใน part กูพอเริ่มโตกูจะโกหกว่าอ๋อกูโอเคกูไม่เป็นไร
อื
อ่
มากกว่า
ม
า
ที่จะโกหกเรื่องอื่นแต่จะเป็นแบบถ้าเขาถามว่าช่วงนี้เป็นไงเหนื่อยไหมกูจะแบบโอเคนะก็ดีไม่เหนื่อย
เอออันนี้ดี
โคตรไปเลยอ่ะเนาะ
มาก หรือแบบช่วงนี้เป็นไงมีเงินไหมอะไรเงี้ยกูก็จะแบบ
อืม
เยอะแยะ
โอ๊ยเยอะแยะช่วงนี้ทำงานเยอะเลยอะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนั้น
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เพราะไม่อยากให้เขาเป็นห่วงมากกว่าเป็นประมาณนี้แต่เรื่องที่จะโกหกเรื่องอื่นๆน้อยลงแต่จะมีบ้างก่อนหน้านี้เรื่องไปเที่ยวกับแฟนแล้วจะบอกเขาว่าไปกันหลายคนเพราะไม่อยากให้เขาไม่สบายใจแต่ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าเราอะรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่บอกให้เขารู้เขาจะสบายใจกว่า
โอ้ย อ่า get
เป็นเรื่องประมาณนั้นมากกว่า
อืม
อุ้ยดีอ่ะดีจนไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วอ่ะ
ดีดีจนของตัวเองดูไร้สาระไปเลย
ใช่อะไรเอามึงเอาเลย
ไม่มีอะไรก็คือเรื่องผู้ชาย
อีกแล้วเหรอ
มันก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่พ่อแม่ไม่ approve แบบไม่อยากให้คบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจเราไง
แม่ไม่ชอบ
ใจเรามันไป
อยากคบไปแล้วเราไปแล้ว
มันไปไง เราก็โกหกว่าอ่ะโอเคงั้นเราไม่คบ แต่สุดท้ายมันเหมือนมันห้ามใจตัวเองไม่ได้
มันก็คบอยู่ดี
แล้วตอนนั้นมันอินคือตอนนั้นมันโตแล้วนะ20กว่าละเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเวลามันขับรถไปไหนของมันอะคงไม่ได้น่าเป็นห่วงมากกูก็จะแบบมึงอะไรอย่างเงี้ยบ่อยไปกับปายไปกินกาแฟกับปายบ้างเอ้ยเดี๋ยววันนี้ไปพัทยากับปายบ้าง
สรุปไม่ได้เจอปายเลยนะอีปายชอบชวนออกมาก
พ่อแม่เกลียดกูแล้วแหละป้ามาค่ะขอโทษจริงๆ
ไม่เกลียดพ่อแม่รักมึงเวลาที่เราจะเลือกบุคคลน่ะเราต้องเลือกบุคคลที่
เพราะเวลาพ่อแม่มันเจอกูพูดกันป่ะ
เออ
ฝากยิปซีด้วยนะลูกอย่างนี้ตลอดได้มั้ง
กูรู้แล้วอ๋อ แม่กูไว้ใจไป
โอเค ไว้ให้กู
วันนี้บอกไปไหนอ๋อเดี๋ยวไปตาบักกับปายก็คงไปเดินสยามคือสิ่งที่กูพูดก็ต้องเป็นรูทีนที่ปกติ
เออ
เพราะว่า
เรา
ท
ทำอยู่แล้ว
ไม่คือกูกับมันอะเคยถ่ายละครด้วยกันแล้วกูอะก็จะเป็นไม่เป็นไรค่ะมาเดี๋ยวหนูนั่งกับมันอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไปกับมันเนี่ยแล้วแม่หลังจากจบเรื่องนั้นแม่ก็เลยแบบฝากยิปซีด้วย
เดี๋ยวหนูดูแลมันเอง
ำแล้วจากนั้นฝากเลยนะเขาดูว่าเขาฝากยาวเลยนะ
นะลูก ฝากเลย แม่ค่ะจริงๆไม่ใช่หนูนะคะ
เฮ้ยกูก็ไปกับมึงบ่อยหัวหินกับมึงก็เคยอันนั้นก็ไปจริงๆ
เออใช่ใช่ใช่ หัวหินไปจริงครั้งเดียวนอกนั้นไม่ไปกับกูเลย
แต่มีไปจริงๆนะมาดูอยู่หัวหินไม่ใช่ Photoshop ไป
เออไป
ไม่ออ
จริงๆ
จริงๆ
กว่ะ
ไปจริงๆ
ไปจริง
กูนึกไม่ออกอะอะไรอะโกหกหลายเรื่องอะไม่ใช่ละเล่นก็จะเป็นโกหกพอไปเรียนนอกเราก็ต้องดื้อๆหน่อยเนาะก็จะแบบ
ฮะ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่ต้องเนาะไม่จำเป็น
เออเข้าใจ ด้วยสังคมด้วยแหละพอโตขึ้นมาแล้วตอนเนี้ยเนกับแม่ออนอะไม่ค่อยมีเรื่องปิดบังกันหรอก
ใช่ยิ่งเนกับพ่อไม่มีเห็นพอป๊าไม่ค่อยอยู่อย่างเงี้ยแต่ก็คุยทุกวันไงโอเคเรื่องโกหกนะคือความถี่เช่นเวลาบอกว่าป๊าป๊ารู้ไหมหนูเคยทำนี่ด้วย1ครั้งจริงๆแล้วอาจจะเป็น2ถ้าบอก2อาจจะเป็น4 feel นั้นมากกว่า
เออโอเคบอก
อ๋อก็จำนวน
แต่บอกไม่หมด
จะได้รู้สึกว่าไม่ได้โกหกเพราะจริงๆอ่ะเหมือนโดนปลูกฝังไม่ให้โกหกมากๆมาตั้งแต่เด็กเหมือนกลัวรู้สึกผิดบาปเองอ่ะมึงเข้าใจปะ
เออนึกออกนึกออกนึกออกจริงๆมึงเคยคิดไหมว่าเหตุผลของการโกหกแต่ละครั้งอะมึงทำเพื่ออะไรอย่างของกูอะเวลากูโกหกกูรู้สึกเออกูไม่อยากให้เขาไม่สบายใจอะหรือบางเรื่องกูรู้สึกว่าเออกู
เออ
handle ได้แต่ถ้าวันไหนที่กูรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่ไหวจริงๆกูจะโทรไปหาเขากำลังเจอเรื่องนี้อยู่นะ seriously ต้องคุยอยากคุยแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ กูไม่เคยโกหกให้เขาไม่สบายใจเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดกูรู้ว่ากูกำลังทำเรื่องให้เขาไม่สบายใจแล้วกูจะไม่สบายใจเองแล้วกูจะหลอนแบบ ต้องบอกเป็นคนปรึกษาเป็นคน confront ไงแต่เด็ก
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
กูตรงข้ามกับมึงทั้งสองคนทุกประการ
ยังไง
ยังไง
simple มากมึงกูโกหกเพราะว่ากูไม่อยากโดนจับได้แค่นั้นเลยเป็นคนโกหกเพราะอะไรไม่อยากโดนจับได้
เพราะกูโกหกน้อยด้วยเพราะอะไรรู้ปะกลัวโดนจับได้กลัวความรู้สึกแบบนั้นมากเลยอะมันเหมือนมวนท้องอะกลัว
เออเออเออ แล้วพอเวลามึงเจออะมึงจะรู้สึกเหมือนเชื่อมันไม่อยากอย่างนี้เลยใช่
ใช
อ๋
่มันต้อง
ไหม
put
อ
feeling นั้นอะ
on that face เลยนะเวลาจะโกหกอะไรทีอะว่าดูต้อง
ใช่
make believe จริงว่านี่มันคืออะไรอย่างเงี้ย
แต่กูเป็นนักแสดงกูทำได้
มึงเป็นนักแสดงตั้งแต่ป.2
ตั้งแต่ป.2 แต่มึงก็เป็นนะเพราะมึงก็เหมือนแบบ life ใช่ไหม
life โอเคค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆนะคะคือคำสารภาพที่เราเคยมีต่อครอบครัวเราไม่เคยบอกพวกเราเชื่อว่าทุกคนก็มีไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ใครรู้สึกผิดบาปก็ไปสารภาพกับเขาได้ตรงๆนะคะ
เออจริงๆแล้วอะครอบครัวแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าบางครั้งอะกูอะเวลากูสารภาพกับเขาอะมันกลับกลายเป็นกูได้ข้อคิดดีๆหลายๆครั้งเลยจากเขามากกว่าอะไรเงี้ย
ได้
จริงจริง
อืม
แล้วหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวไม่ใช่ safe zone เว้ยเราก็เห็นด้วยว่าบางครอบครัวมันไม่ใช่จริงแต่บางครอบครัวลองเล่าให้เขาฟังดูคนชอบถามว่าพี่คะหนูจะคุยยังไงกับแม่ดีจริงๆค่อยๆเล่าให้เขารู้เรื่องราวชีวิตเราอะมันจะค่อยๆให้เขาซึมซับนะ
อืม ทีละนิดเนาะในที่สุดอะบทสรุปก็คือเรื่องที่พวกเราโกหกอะส่วนใหญ่มันเป็นตาม step เลยเว้ยเช่นแม่ถ้าเกิดบางทีหนูอยากหยุดเรียนบ้างมันมีนะเว้ยพ่อแม่ปัจจุบันที่เตรียมกันกับลูกจริงๆแล้วแบบเดี๋ยวเราอยากลาหยุดนะเพราะว่าพ่อแม่อยากพาหนูไปเที่ยวอะส่วนข้อ2ถ้าไหนอย่างกูอย่างเงี้ยอยากออกไปเดทอยากเริ่มมีแฟนจริงๆแล้วถ้าบอกเขาตรงๆมีคนมาคุยให้หม่าม้าไปส่งยังดีกว่าเนาะให้เขาไป drop เลยที่สยามแล้วก็ไปรับกลับหลหลังๆอะที่เลิกโกหกแล้วเพราะแม่ออน
อืม อืม
develop คือไปเดินด้วยกันไง
แม่กูเป็นเหมือนกันแม่กูบอกว่าให้บอกดีกว่าอย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่ากูคบกับใครเขาจะได้ช่วยดูว่าคนนี้โอเคไหมอยากให้พ่อแม่เปิดใจที่จะรับฟังมากขึ้นการที่เด็กมันโกหกอะแปลว่ามันต้องมี something เว้ยที่ทำให้เขากลัวที่จะบอกความจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพ่อแม่ครอบครัวไหนอยากใกล้ชิดกับลูกมากขึ้นลองเปิดใจที่จะฟังเขาจริงๆหรือว่าบางทีบางคำกูเคยถามแม่กูว่าเวลากูโกหกอะแม่จี๊ดไหมแม่บอกแม่จี๊ดแต่ว่ามันแค่ต้องควบคุมสติฝั่งเขาแล้วกลับมาคิดว่าเราจะสอนเขายังไงมากกว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันค่อยๆดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย
หุยแม่ใจเย็นมากเลยอะ
แม่ใจเย็นแม่ใจเย็นแต่เวลาแม่กูกดจริงคือกดจริงๆเลยเว้ย
อ๋อเพราะเขาเคยกดกันไม่คุยกัน2 เดือน
2 เดือน
มึงทำอะไรนะเรื่องนั้น
แม่บอกว่าไปซื้อหอมให้หน่อย
แค่นั้น
แล้วกูตะโกนออกมาว่าไปซื้อเองดิ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
2 เดือน
เอ้ยมันจะมีจุดพีคของพ่อแม่นะจุดตวาดที่เขารับไม่ได้อะเนาะโดนเลย2 เดือนนะ
หอม
แม่ไปส่งเลยพิเศษอะแล้วหนูจะโทรเช็คแม่ตลอดว่าแม่ไปนวดยังแล้วถ้าแม่ไปนวดก็คือเป็นโค้ดลับแล้วหนูรู้แล้วว่าแม่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าเฝ้าหนูก็เลยไปเดินแล้วแม่ชอบนั่งรอก่อน
แม่ส่งหนูเข้าห้องเรียนเลยนะแม่จะรอข้างหน้าแต่หนูบอกว่านาน
หนูบอกว่าหนูก็ทำเป็นห่วงแม่ว่าแม่ แม่เมื่อยไหมแม่ไปนวดรอก็ได้แม่ก็จริงเนี่ยแม่อยู่ร้านนวดพอหนูรู้เท่านั้นแหละหนูจะเดินออกมาทันที
โอ้ตายละถ้าอย่างนั้นหนูน่าจะบอกแม่แม่ขี้เกียจนวดนวดทุกวันเสาร์อาทิตย์เลย เบื่อ2 วันติดกันน่ะนวดที2 ชั่วโมง
ถ้ามึงไม่อยากเรียนก็บอกมาตรงๆค่ะ
ใช่หนูก็ต้องบอกแม่ตรงๆเลยแม่ไม่รู้เลยนะว่าหนูแย่ขนาดนี้มีหน้าบวกเลขคูณหารไม่ค่อยเก่ง